คืนฟ้าหนาว ของอำนาจเย็นสบาย เช้าวันนี้แม้แดดจะจ้าและฟ้าสีครามจะสะอาดใสไร้ปุยเมฆ แต่ใบหน้าที่ดำคล้ำเสริมด้วยความเครียดขรึมของครูใหญ่ทำให้ยิ่งแลดูน่าเกรงขามขึ้นหลายสิบเท่าทวีคูณ ทั้งหมดเคารพธงชาติ แถว ตรง ครูใหญ่ลากเสียงคำว่าแถวและเน้นคำว่าตรงสะกดเด็กทุกคนเงียบกริบ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ต้นเสียงดังขึ้น หลังจากนั้นเด็กนักเรียนที่เข้าแถวเป็นระเบียบเรียงลำดับชั้นก็ขานรับร้องเพลงชาติดังกึกก้อง สายตาของเด็กต่างเพ่งมองไปยังผืนธงชาติที่กำลังเคลื่อนสู่ยอดเสาช้าๆด้วยแรงสาวชักของเด็กชายหญิงสองคน เพลงชาติจบลงพอดีกับผืนธงถูกชักสุดยอดเสา ชายธงโบกสะบัดพลิ้วไหวเมื่อปะทะลมเหมือนหัวใจเต้นไม่เป็นสัมของพวกเด็กที่ก่อเรื่องชกต่อยกันเมื่อวันวาน พวกเขาต่างหวาดวิตกต่อสิ่งที่กำลังจะเผชิญในอีกไม่ช้า โดยเฉพาะบุญโปรดถึงกับปวดท้องฉี่ตะหงิดตะหงิดขึ้นมาอีก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เพียงเล็กน้อยเขาได้ปล่อยมันจนเสด็จมาเรียบร้อยแล้วตรงแนวผู้ระหงหลังโรงเรียน ไอ้โปรด วันนี้เองจะขาดโรงเรียนไม่ได้เด็ดขาด จะผิดหรือไม่ผิดก็ต้องไป จำไว้ลูกผู้ชายถ้าทำผิดต้องกล้ารับผิด กลางผู้พ่อกำชับบุญโปรดก่อนเตรียมตัวออกเรือข้าว ด้วยโปรยสิ มันทำผิดมันก็กล้ารับโทษ แล้วจำไว้ได้โปรย ทำผิดครั้งนี้แล้วอย่าได้ทำซ้ำขึ้นมาอีก แกแล้วก็ไม่เห็นหรือไงไอ้โปรดมันทำท่าไม่สบายจริงๆนะ แหวนผู้เป็นแม่ยื่นแขนแห่งความรักไปปกป้องบุญโปรดอีกละ แกแล้วเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยแอบให้ท้ายมัน รักลูกนะรักให้มันถูกทางหน่อยสิ พ่อยืนยันจนสุดท้ายแม่ต้องยินยอมให้ลูกทั้งสองไปโรงเรียน ที่จริงพ่อและแม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่เมื่อเย็นวาน พ่อนั่งฟังเรื่องราวจากปากลูกชายทั้งสองด้วยอาการสงบ และเมื่อลูกชายทั้งสองบอกพ่อกับแม่ว่า พรุ่งนี้เช้าครูใหญ่จะพิจารณาลงโทษหน้าแถวพ่อได้แต่พยักหน้าหงึกงึกไม่พูดอะไรมากนอกจากจะตำหนิดุว่าเรื่องการพนันอยู่เรื่องเดียว ส่วนแม่นั้นแสดงอาการตีโพยตีพายและเป็นห่วงเป็นใยลูกชายทั้งสองจนออกนอกหน้า แม่ฟังลูกเล่าไปก็เอาข้าวสุกอ่อนๆห่อผ้าประคบรอยฟกช้ำให้ลูกทั้งสองไม่วางมือ ข้าไม่อยากให้มันไปโรงเรียนวันนี้เลย จะตีจะลงโทษก็ผลัดเป็นวันอื่นก็ได้นี่ เอาอีกละ จะให้ลูกของเราทำความผิดเพิ่มเป็นซ้ำสองอีกหรือไง ไม่มีสลับที่เรื่องอย่างนี้พ่อจะเปลี่ยนใจง่ายๆ เตรียมตัวสวดมนต์ น้ำเสียงครูใหญ่ดังฟังชัดเด็กนักเรียนทุกคนยกมือขึ้นพนมแต้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา ต้นเสียงดังขึ้น จากนั้นเด็กๆก็สวดรับต่อกันอย่างพร้อมเพรียง ใครๆจะคิดอย่างไรขณะสวดมนต์นั้นไม่รู้ได้ แต่กับบุญโปรดเขาคิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยดลใจครูใหญ่ตีพี่ชายของตนน้อยๆอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดพัก และตั้งใจฟังทางนี้ทุกคน นานๆครั้งครูใหญ่จะมาเรียกแถวสักที นั่นย่อมหมายถึงมีเหตุสำคัญ ยิ่งครูใหญ่ถือไม้เรียวติดมือมาด้วยก็ยิ่งเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่า เช้าวันนี้จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งถูกทำโทษหน้าแถวอย่างแน่นอน ครูมีเรื่องจะบอกพวกเธอทุกคนให้ทราบว่า เมื่อพักบ่ายวานนี้ มีเรื่องที่น่าเสียใจเกิดขึ้น โดยนักเรียนในโรงเรียนของเราทำความผิดอย่างร้ายแรงโดยการก่อเรื่องชกต่อยทะเลาะวิวาทกันและยังเล่นการพนันอีกด้วย ครูใหญ่หยุดพูดนิดหนึ่ง จำได้ไหม ครูเคยห้ามนักเรียนก่อการชกต่อยทะเลาะวิวาทกัน เคยห้ามไม่ให้นักเรียนเล่นการพนันแต่พวกเธอก็ไม่เชื่อฟัง เมื่อไม่เชื่อฟังก็จำเป็นต้องลงโทษผู้มีความผิดเหล่านั้นเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไป ครูใหญ่พูดพลางก้มลงหยิบเรียวไม้ไผ่ขึ้นมาถือและดัดไปดัดมาเหมือนทดสอบความแข็งแรง นักเรียนที่ก่อเรื่องเมื่อวันวานออกมาหน้าแถวเดี๋ยวนี้ทุกคน เงียบกริบซะจนเหมือนไม่มีผู้คนยืนอยู่บนผืนสนาม แน่นิ่งเหมือนเด็กนักเรียนเหล่านั้นเป็นเพียงเสาหินปักลงไปในดิน มีแต่ลมฤดูร้อนพัดระยอดหญ้าสีน้ำตาลตามขอบสนามเอ็นลู่สิ้นเรี่ยวแรง และเด็กชาย5 คนก็แยกตัวออกจากแถวก้าวเดินไปหาครูใหญ่ ต่างคนต่างโค้งคำนับและยืนเรียงแถวก้มหน้าอยู่หน้าเสาธง มีเสียงซุบซิบและไหวตัวชะเง้อคอดูของเด็กในแถวอยู่บ้าง หลังจากที่เด็กชายทุกคนไปยืนอยู่หน้าแถวแล้ว นายเดชออกมานี่ กอดอก นายเดชมีความผิด3 อย่างมีหลักฐานที่แน่ชัดคือโกหกเล่นการพนันและก่อการวิวาท ครูใหญ่พูดพลางก็ใช้ไม้เรียวเคาะก้นไปพลาง เพราะฉะนั้นเธอจึงต้องรับโทษที่เธอก่อขึ้น เน้นเสียงคำว่าขึ้นพร้อมกับไม้แรกแหวกอากาศปะทะก้นเดชดังสนั่น เดชตัวอ่อนโยนไปตามแรงไม้ มือสองข้างที่กอดอกอยู่เลื่อนหลุดลงมาบีบที่แก้มก้นเพื่อลดความเจ็บปวดอยู่ไปมา เอามือขึ้น พร้อมกับไม้ที่สองและไม้ที่สามแหวกอากาศปะทะก้นเดชดังสนั่น กลับไปแถวได้ นายจันออกมานี่ นายจัน ครูใหญ่เริ่มเคาะไม้เรียวที่ก้น เป็นตัวการก่อเหตุทะเลาะวิวาทคนหนึ่ง และพูดเท็จ เพราะฉะนั้นนายจันจะต้องถูกเฆี่ยนสองที สุดคำว่าทีเรียวไม้ไผ่ก็ปะทะก้นจันอย่างแรงติดต่อกันสองครั้ง จันหน้าเหยเกและห่อปากทำเสียงซีดซาดจนเด็กนักเรียนชั้นป.1 แถวหน้าได้ยินชัดเจน นายบุญโปรยออกมานี่ กอดอก นายบุญโปรยแม้จะไม่ได้พูดเท็จแต่ก็มีความผิดที่รับท้าพนันและร่วมทะเลาะวิวาท ดังนั้น ครูใหญ่โยนไม้เรียวอันเก่าทิ้งและหยิบอันใหม่ขึ้นมาเคาะก้นบุญโปรยแทนขณะพิจารณา นายบุญโปรยจะต้องถูกเฆี่ยนสองที ไม้เรียวฉีกอากาศปะทะก้นกางเกงตูดปะดังสนั่น ฝุ่นจากกางเกงฟุ้งกระจายจนเห็นชัด บุญโปรยยืนกัดฟันแน่นดวงตาจ้องเขม็งไปข้างหน้าจับอยู่ที่ขอบฟ้านิ่ง จากนั้นเขาก็โค้งคำนับครูใหญ่ก่อนเดินสู่แถวของตน นายสมศักดิ์ออกมานี่ เอามือกอดอก นายสมศักดิ์ผิดสองกระทงคือโกหก ก่อการวิวาทเข้าทำร้ายนายบุญโปรดหันก้นมานี่ เรียวไม้ไผ่ตวัดปลายขึ้นสูงแล้วหวดลงที่ก้นสมศักดิ์จนกระดอนไปข้างหน้า ยังกลับไม่ได้ มาอีกหนึ่งที สมศักดิ์ทำท่าลาคำนับแต่ถูกยั้งไว้ ขวับ สมศักดิ์เดินคลำก้นไปตลอดทางจนถึงแถว นายบุญโปรดแม้จะอยู่ในเหตุการณ์แต่ก็ไม่ถือว่ามีความผิด นายบุญโปรดพูดความจริงและก็ไม่ได้เป็นผู้ก่อเรื่อง เพราะฉะนั้นนายบุญโปรดจึงไม่ต้องถูกทำโทษแต่อย่างใด ขณะที่ครูใหญ่พูดเด็กๆต่างเห็นบุญโปรดใช้หลังแขนปาดน้ำตาและสะอื้นน้อยๆเป็นระยะระยะ อ้าวนายบุญโปรดเอาไม้เรียวนี่ไปทิ้ง แล้วครูใหญ่ก็อบรมนักเรียนต่อไปอีกพักใหญ่ ทั้งหมด แถว ตรง แยกเข้าชั้นเรียนได้ คือคำพูดประโยคสุดท้ายของครูใหญ่วัย40เศษในเช้าวันนั้น ครูใหญ่ที่คนละแวกนั้นต่างรู้ดีว่าเป็นคนเด็ดขาดซื่อสัตย์ยุติธรรมและตั้งใจสอนเด็กเหนือกว่าใครๆ โรงเรียนใกล้เลิกแล้วแววเสียงท่องอาขยานสูตรคูณดังแข่งกันตามชั้นเรียนต่างๆเด็กแต่ละคนเตรียมเก็บหนังสือใส่กระเป๋าด้วยใบหน้าแจ่มใส เวลาเลิกเรียนใกล้เข้ามาทุกที และเมื่อระฆังเคาะกังวาน ครูประจำชั้นก็ปล่อยนักเรียนในชั้นของตนกลับบ้าน ขบวนแถวของเด็กๆเรียงรายออกจากประตูเป็นระเบียบ พอถึงทางแยกหน้าโรงเรียนเด็กบางคนก็แยกเข้าหมู่บ้านในตลาดบางคนลัดเลาะไปสู่ท้องทุ่งนา บางคนเดินไปบนถนนที่ทอดไปสู่ที่ว่าการอำเภอ และบางคนยืนอยู่บนริมฝั่งน้ำ รอเรือจ้างหรือผู้ปกครองมารับ มีบ้างที่เด็กบางคนพายเรือกันกลับบ้านลำละคนสองคนจนถึงลำละเกือบ10 คน ไอ้ปลอดทำไมมึงขี้แยนักวะ บุญโปรยเอ่ยถามเจ้าน้องชายอย่างรำคาญ เมื่อเช้ามึงกลัวมากนักเหรอ พี่ชายถามซ้ำกูไม่กลัวไม่กลัวชะแล้วมึงเสือกร้องไห้หาห่อเข้ามา บุญโปรยขึ้นเสียงสูงแบบไม่เชื่อถือกูร้องไห้เออมึงร้องไห้ทำไมฮะ บุญโปรยตะคอกใส่ ก็กูสงสารมึงนี่ มึงสงสารกูเหรอ น้ำเสียงของบุญโปรยผู้พี่อ่อนลงถนัด เขาหลบตาน้องชายด้วยรู้สึกตีบตันฉับพลันที่คอหอย แล้วก็รีบจ้ำอ้าวอ้าวเดินหนีน้องชายไปข้างหน้าด้วยบุญโปรยเคยตั้งใจเอาไว้แล้วว่า เขาจะไม่ยอมให้น้องชายเห็นน้ำตาของเขาอย่างเด็ดขาด น้ำตาเป็นของผู้หญิงความเข้มแข็งเป็นของผู้ชาย พ่อเคยบอกเคยสอนเขาไว้อย่างนั้น รอกูด้วยก็เดินเร็วๆสิวะ เรือลำน้อยกำลังเคลื่อนตัวออกจากท่า บุญโปรดน้องชายพายเอื่อยๆอยู่ตอนหัว บุญโปรยพี่ชายพายจ้ำอยู่ตอนท้ายฝีพายกระทบน้ำด้ามพายครูดกราบเรือ หัวเรือปะทะผืนน้ำส่งเสียงดังจอกจอก ตัดระลอกคลื่นสะท้อนแดดยิบยับในยามบ่ายคล้อย เหยี่ยวหางพลั่วบินวนเวียนส่งเสียงร้องแกรกแกรกแกรกอยู่บนท้องฟ้า ก่อนจะปักหัวดิ่งลงมาใช้กรงเล็บแหลมคมขยุ่มไส้หมูเน่าซึ่งลอยอยู่ไม่ห่างจากเรือที่พายอยู่ แดกอะไรไม่แดกเสือกแดกของเน่า บุญโปรยพึมพำทำหน้าเบ้กลั้นลมหายใจไม่ได้กลิ่นโชยฉุย เด็กน้อยทั้งสองพายเรือห่างออกไปจากท่าน้ำทุกทีทุกทีจนแลเห็นเสื้อที่ใส่กลายเป็นเพียงจุดสีขาวๆลิบๆเมื่อใกล้ลับคุ้งน้ำ คืนฟ้าหนาว ของอำนาจเย็นสบาย พ่อลมหนาวพัดมาอย่างนี้ถ้ามีเสื้อหนาๆผ้าห่มนุ่มๆพัดลอยมาด้วยก็ดีสิเนอะ บุญโปรดพูดพลางกระชับผ้าขาวม้ามาห่อตัวแน่นและใช้ลิ้นเลียริมฝีปากแห้งสากจนรู้สึกถึงความเจ็บแสบจากรอยแผล แต่มันต้องมีเงินลมมันถึงจะพัดเสื้อพัดผ้ามาเองวะ พ่อหน้าหนาวฉันไม่ชอบเลย แล้วเอ็งชอบหน้าไหน หน้าฝนดีกว่า อุ้ยแต่ก็ไม่ค่อยดี บุญโปรดนึกถึงตอนพายเรือทวนน้ำฝ่าสายฝนเปียกปอนชุ่มโชกไปทั้งตัว แม้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ฟ้าสิแผดเสียงคำรามเขย่าขวัญนัก คิดถึงคิดแล้วคิดแล้วหน้าร้อนดีกว่าเพื่อนนะ แต่หน้าร้อนก็ไม่ดีเลยตอนบ่ายๆมันหิวน้ำแข็ง ภาพน้ำแข็งใสกดลงไปในถ้วยตรงกลางแทงหลอดราดด้วยน้ำหวานสีแดงสีเขียว บุญโปรดเคยไปยืนดูจนน้ำลายสอ <laughs> หน้าหนาวก็ไม่ดีหน้าฝนก็ไม่ชอบหน้าร้อนก็ไม่ได้ความแล้วยังเหลือหน้าอะไรอีกวะไอ้โปรด พ่อหัวเราะหึหึในขณะที่บุญโปรดหันมายิ้มให้พ่อแย่ๆแบบจนคำตอบ เสียงพูดคุยของสองพ่อลูกดังมาจากเรือมาดขุดด้วยต้นสักขนาดใหญ่ ขณะที่เคลื่อนตัวด้วยแรงแจวฝ่าลมหนาวและสายหมอกโปรยพรมในยามเช้า จนมองเห็นได้เพียงแค่เงาตะคุ่มจางๆ ตามมาด้วยเรือมาดอีกลำหนึ่งซึ่งมีอินเป็นคนแจวบุญโปรยเท่าแก่กับคนรับปากถังนั่งอยู่ตรงกลางเรือ ทำไมเท่าแก่ไม่เอาเรือโยงมาล่ะ บุญโปรดหมายถึงเรือยนต์ ลืมบอกเอง เรือมันขึ้นคานอีก 2-3 วันถึงจะเสร็จ อีกไกลไหมพ่อ โน่นเข้าคลองคุ้งโน้นแล้วก็แจวเข้าไปอีก นานมะ ก็พักใหญ่ๆนั่นละ ฟ้ายังคงขาวโพลนด้วยหมอกลงหนา พื้นกระดานเรือเปียกชื้นไปด้วยน้ำค้างและไอหมอก เรือทั้งสองจ้วงแจวตัดลำน้ำไปยังฝั่งตรงข้าม เกือบจะถึงฝั่งอยู่แล้วจึงค่อยมองเห็นปากคลองเป็นเงาเข้มชัดขึ้น กลางพุ่งหัวเรือเข้าสู่ลำคลองคดเคี้ยว อินแจวตามไปติดๆสองฟากฝั่งคลองหนาแน่นด้วยแนวไผ่ทึบ ลมเย็นโบกพัดไผ่กรีดเสียงวูวิว ลำต้นโอนเอ็นเสียดสีกันดังโอดแอด ราวเสียงโอดครวญยามต้องฤดูกาลอันหนาวเย็น แต่เมื่อเรือยิ่งผ่านลึกเข้าไปในลำคลองต้นไม้ริมสองฝั่งคลองก็ค่อยๆบางตา พร้อมกับผืนฟ้าที่มัวขาวเริ่มสดใสด้วยแดดยามสาย ทำให้หย่อมสแกมะขามเทศ บ้านหลังเตี้ยเรียบผืนนา กองฟางและสั่งข้าวกลางท้องทุ่งเปล่งสีสันอันชัดเจนขึ้นมาอีกครั้ง ถึงหรือยังพ่อ หลังที่เห็นลิบๆนู่น กลางปลดแจวออกจากหลักเมื่อคลองแคบลง แล้วใช้แจวถ่อค้ำแทน เพียงไม่นานนักเรือทั้งสองก็ลงหลักปักแจวจอดเทียบคู่กันอยู่ริมฝั่งคลอง กองข้าวสีเหลืองอร่ามกองอยู่หน้าบ้านบริเวณลานดินเรียบที่อัดยาด้วยขี้ควายห่างจากเรือประมาณ2 เส้น เมื่อจัดการจอดเรือลงหลักเรียบร้อย กลางอินคนรับปากถังบุญโปรดและบุญโปรยก็เตรียมยกแบกสัมภาระไปกองไว้ที่ลานดิน โปรดยังช่วยโปรยแบกกระสอบหน่อยสิ พ่อเตือนลูกชายคนเล็กเมื่อเห็นยกกระบุงโกยมาเที่ยวเดียวแล้วยืนเก้ๆกังๆอยู่ในเรือ ก้มลงหน่อยสิวะ อีกนิดนึง บุญโปรยยกมัดกระสอบวางพาดไหล่น้องชายบุญโปรดใช้สองมือเหนี่ยวเกาะไต่ขึ้นจากเรือเดินตัวเอียงพร้อมไปกับพี่ชายซึ่งแบกกระสอบคนเดียว2 มัดซ้อน บุญโปรดในวันนี้อายุย่างเข้า10 ปีและกำลังจะจบชั้นป.4 แล้ว ส่วนบุญโปรยผู้พี่ชายพอจบชั้นป.4 ก็ออกจากโรงเรียนมาช่วยพ่อทำงานอีกแรงหนึ่ง ลำน้ำลำคลองท้องนาโรงสี บุญโปรยจึงเหมือนเงาที่เดินติดตามพ่อไปอย่างใกล้ชิด โปรยเมื่อข้าอายุอย่างน้อยข้าก็ลำบากเหมือนเองนี่แหละ พ่อมักจะเล่าถึงชีวิตในอดีตให้ลูกชายคนโตฟังบ่อยๆ แต่สมัยก่อนนะเรือยนต์ไม่มีแจวกันข้ามวันข้ามคืน ทวนน้ำเมื่อไหร่หยุดพักตามน้ำเมื่อไหร่ค่อยแจวเรือ เข้าคลองไปตวงข้าวกับเถ้าแก่ เรือค้างดินถองจนไหลลู่เองเอ้ยเด็กเดือนค่อนคืนกว่าจะหลุดออกมาได้ สมัยนี้มันยังค่อยยังชั่วไกลแค่ไหนก็ใช้เรือโยงเอา พ่อแล้วเมื่อไหร่ถึงจะแบกข้าวอย่างพ่อได้ อย่างเองอายุ15-16แล้วนั่นแหละแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวโพะเซี่ยวเลี้ยงไม่โตแล้วเองจะลำบาก ไอ้โปรด ช่วยไอ้โปรดมันถือกระสอบหน่อย พ่อเรียกบุญโปรดเมื่อเวลาทำงานกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว อ้าวไอ้ลูกชายคนนั้นมันหายไปไหนซะล่ะ เถ้าแก่ทักลุงสาอ๋อไอ้ทิมเหรอมือมันซวยเสือกจับได้ใบแดงโน่นพลัดหนึ่ง แย่ขาดไปสักคนยุ่งไปหมดทั้งบ้าน แม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาทีไรมันเจ็บใจทุกที ลุงสาเจ้าของกองข้าวเปลือกในลานพูดเสียงขุ่น ไปเจ็บใจอะไรมัน เท่าแก่พูดพลางเดินเวียนวนรอบกองข้าวได้หยิบข้าวเปลือกตรงนั้นตรงนี้ใส่กระด้งเล็กเพื่อเตรียมบดดูอีกครั้งหนึ่ง เปล่าไม่ได้เจ็บใจไอ้ทิมแต่เจ็บใจลูกไอ้กำนัน ไม่รู้ไอ้กำนันมันไปทำอีท่าไหนพอหลวงเขาตรวจไอ้ อะไรนะไอ้สิงห์ เมียแก่โพล่งขึ้นมาไอ้สิงห์ ตรวจเสร็จหลวงก็บอกมันหูตึงแถมลิ้นไก่พิการเลยรอดตัวไป จิบหายที่ไหนได้ไอ้ตัวนี้แหละตัวเซียนขนาดลูกเต๋าอยู่ในถ้วยครอบแท้ๆเขย่าแล้วเอียงคลิกคลิกคลิกมันรู้เลยพลิกกี่ตลบยังกะตาเห็นบ้งใบมันก็ไม่ได้เป็นหรอกก็ไอ้คืนวันนั้นแหละกลับมาฉลองถองเหล้าแหกปากร้องเพลงลั่นทุ่งอย่างนี้มันน่าเจ็บใจไหมล่ะเฒ่าแก่ ลุงสากระแทกถังลงบนกองข้าวเปลือกดังปึก อย่าไปเจ็บจงเจ็บใจมันเลย อีก2 ปีมันก็พ้นเกณฑ์แล้วนะ เฒ่าแก่พูดเหมือนปลอบ ก็ไม่เจ็บใจอะไรมากมายนักหรอกแต่เห็นเขาลือกันว่าจะมีการส่งทหารไปรบเวียดกงเวียดนามโน่นแน่กลัวมันจะไปตายห่าตายโหงซะก่อนนะสินี่แกหยุดพูดสักทีได้ไหมพูดถึงไอ้ทีมทีไรไม่เคยพูดในทางที่ดีเลย เสียงเมียของลุงสาแหวใส่ มีลุงสาคนหนึ่งลูกสาวอีกคนหนึ่งช่วยกันโกยข้าวสลับส่งให้ลุงสา ลุงสารับกระบุงโกยเทกรอกข้าวใส่ถังตวงดังสวบ จนละอองพุ่งสวนฟุ้งกระจายแล้วโยนกระบุงเปล่ากลับ มือซ้ายลุงสาถือไม้ปาดข้าวเสมองวง มือขวาดึงติ้วออกจากเอวปักลงที่ถัง คนรับปากถังก้มตัวใช้มือซ้ายจับติ้วมือขวาคว้างงวงยกขึ้นเทลงกระสอบละอองสีเทาขาวพุ่งลอยขึ้นมาจากกระสอบอีกครั้งหนึ่งบุญโปรดกลั้นใจเบือนหน้าและหลับตาแน่น ถือดีๆนี่ถืออย่างนี้จับอย่างนี้ เวลาเขาเทข้าวแล้วรีบหุบปากกระสอบละอองจะได้ไม่พุ่งใส่หน้าเอง โน่นดูโปรยก็ได้ พ่อแสดงท่าจับปากกระสอบให้บุญโปรดดูเป็นตัวอย่าง ไอ้โปรดมึงถือกระสอบยังก็กลัวมันเจ็บอย่างนั้นล่ะ อินยืนอยู่ด้วยทักบุญโปรดขึ้นมาบ้าง ไอ้โปรยมันเก่งให้มันถือคนเดียวก่อนแล้วกัน บุญโปรดชักขุ่นเคืองเมื่อโดนทักบ่อยขึ้นร่ำๆจะปล่อยมือทิ้งกระสอบ ถือคนเดียวได้ยังไงกันว่าเอ็งนี่ขี้ใจน้อยซะจริงไง พ่อจ้องหน้าบุญโปรดเหมือนตักเตือน เวลาผ่านไปเล็กน้อยบุญโปรดเริ่มชินกับวิธีการถือปากกระสอบ และเมื่อกระสอบบรรจุข้าวได้ครบ5 ถังพ่อกับอินจะช่วยกันลากกระสอบออกไปผูก ผูกเสร็จก็ผลักให้ล้มเตรียมซ้อนกระสอบข้าวลูกต่อไปต่อไป พอกระสอบข้าวกองสูงได้ระดับอินกับเท่าแก่จะช่วยกันพลิกผลักกระสอบสู่แผ่นหลังพ่อ บุญโปรดชำเลืองตามองดูพ่อกระเดียดข้าวก้าวเดินไปยังเรือจนบางครั้งเกือบลืมทำหน้าที่ของตน การทำงานท่ามกลางแดดเริ่มอุ่น กลางลานดินของฤดูหนาวแม้เหงื่อจะออกช้ากว่าปกติ แต่เวลาเพียงไม่นานเหงื่อของทุกๆคนก็ซึมไหลจนเสื้อที่สวมใส่มาเปียกชื้น บุญโปรดกับบุญโปรยนั้นเหนื่อยน้อยหน่อยแต่อาการแสบตาระคายคอหายใจไม่ออกคันยิบยับทั้งตัวด้วยละอองข้าวทำให้บุญโปรดอึดอัดและรำคาญ นี่ถ้าต้องแบกข้าวอย่างพ่อด้วยคงจะเหนื่อยไม่น้อย บุญโปรดคิดอยู่ในใจ โดยสายตาก็ไม่ละที่จะสังเกตการทำงานของแต่ละคนซึ่งบัดนี้มีอาการหอบหายใจถี่กระชั้นแรงขึ้น หมดติ้ว ลุงสาตะโกนบอกสัญญาณครบหนึ่งบั้น มีลุงสาเดินไปผูกปมเชือกเป็นเครื่องหมายแทนการจดจำเถ้าแก่ก็ทำเช่นกันโดยใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งผูกปม แล้วการทำงานก็เริ่มต่อไปสลับกับการหยุดพักกินน้ำกินท่าเมื่อข้าวหมดไปครึ่งกอง โปรยมึงไม่เหนื่อยมากไงวะ โปรดทักพี่ชายนิดหน่อยแล้วมึงอะ กูชักเหนื่อยคันด้วยแล้วกูก็เจ็บตรงฝ่ามือกับปลายนิ้วอะ โปรดหงายมือจับคราบละอองชื้นให้พี่ชายดู ใหม่ๆกูก็เป็นอย่างมึงเหมือนกันอะทนอีกหน่อยเถอะวะ อ้าวต่อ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 จะได้เสร็จเร็วๆเหงื่อยังไม่ทันแห้งเสียงเถ้าแก่ก็เร่งเตือนแทรกเข้ามา ทุกคนเดินทยอยมาประจำที่แล้วการทำงานในยามสายของวันนี้ก็เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง เงินมันหายากกว่าจะได้มาแต่ละบาทมันเหน็ดเหนื่อยตั้งอกตั้งใจเรียนหน่อยนะไอ้โปรด บางเวลาพ่อพูดเตือนขณะที่แม่หยิบเศษสตางค์ให้ลูกไปใช้ที่โรงเรียน เงินมันหายากแต่ละบาทมันเหน็ดเหนื่อย ตอนนั้นบุญโปรดพยักหน้าทำท่าเหมือนรู้แต่เวลานี้มันช่างแตกต่างกันนัก แต่ละบาทหายากในตอนนั้นบุญโปรดเห็นแค่พ่อออกไปจากบ้านตอนเช้า แล้วก็ไม่พบหน้าแม้ยามค่ำคืน ความเหน็ดเหนื่อยบุญโปรดเห็นแค่พ่อกลับมาบ้านและบางวันก็บ่นว่าเมื่อยหลัง จากนั้นไม่เขาก็เจ้าพี่ชายจะเหยียบหลังให้พ่อหลังจากกินข้าวเย็นแล้ว บุญโปรดมาเห็นพ่อทำงานจังๆอีกครั้งก็วันนี้ล่ะ ข้าวเต็มกระสอบที่พลิกทับบนแผ่นหลังทำให้การย่างก้าวอันคล่องแคล่วของพ่อเหมือนกับเท้าแต่ละข้างกว่าจะขยับก้าวไปได้ต้องออกแรงถอนจนเห็นกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นขดเขียวปูดโปนอยู่ตามโคนขาและน่อง พ่อยังคงนิ่งเฉยทำงานต่อไปโดยไม่มีเสียงปริปากบ่นนอกจากเสียงหอบหายใจกับไอจาม ข้าวในลานใกล้จะหมดกองแล้ว จะขายให้หมดเลยหรือเปล่า ถ้าอยากขายให้หมดหมดเหมือนกันน่ะเฒ่าแก่ เงียบไปนิดหนึ่งก่อนที่สาจะพูดออกมาว่า อ้าวแล้วนั่นเหลือไว้ทำไมอ่ะ ก็เอาไว้กิน ทิสาพูดก้มหน้าเสียงอ่อยๆ ปีนี้ข้าวได้มากกว่าปีที่แล้วนี่นะ แต่ค่าปุ๋ยค่ายาค่าเช่านาค่าดอกมันงอกมากกว่าปีกลายเยอะ นี่ได้เงินไปใช้หนี้เขาแล้วยังไม่รู้เลยว่าจะเหลืออีกสักกี่บาทกี่สตางค์ เมียทิสาพูดเสริมต่อส่ายหน้าระอาใจ